สวัสดีครับผม ก็ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ เวลาอยู่สามทุ่มครึ่งนะครับ ผมก็เงาเงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจ ก็หยิบพระมาส่องนะครับ ก็เอามาทำคลิปให้ทุกท่านดูด้วยนะครับ ส่องคนเดียวแล้วมันไม่สนุกนะฮะ ก็มาแบ่งกันชม นะครับ อย่างองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ เป็นพิมพ์นิยม องค์นี้จะจะมีความสวยงามตรงที่ว่าเป็น เป็นพระที่ บรรจุกุนะฮะ บรรจุกุก็เลยทำให้มีพวกสนิมนะครับ สนิมเขียวนะครับ พวกสนิมเขียว สนิมแดง นะครับ สนิมน้ำหมากเนี่ยนะครับ แล้วก็มีพวกกุต่างๆนะครับ ติดนะครับ เต็มเลยนะครับ นะฮะ สนิมพวกนี้มันเกิดขึ้นได้นะครับ เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าอุณหภูมิ ที่ ถูกบรรจุไว้ในกุเนี่ย มันมีทั้งความชื้นนะครับ มันช่วงช่วงหน้าฝนก็จะชื้น ช่วง นะฮะ มันมันมีหลากหลายสภาพอากาศนะครับ มันจึงทำให้ปฏิกิริยานะครับ ส่วนมากนะครับ เราจะเจอพระ หลวงพ่อเงินนี่เราจะเจอแต่พวกสนิมแดงเนาะ พวกสาแดงๆ พวกสนิมแดงที่ ที่เกิด ตามผิวพระนะครับ สนิมแดงที่ผมจะ ย้ำเสมอว่าเกิดจากพวกทองเหลืองนะครับ พวกทองเหลือง พวกทองนะครับ ถ้าเป็นสนิมของพวกทองแดงอะไรพวกนี้ก็จะเป็นสนิมเขียวนะครับ ทีนี้เราก็ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยว่าสนิมเขียวเป็นยังไงนะครับ ทีนี้องค์นี้ผมก็เอามาให้ดูนะครับ สนิมเขียวองค์นี้ก็ จะฝังลงใน ในเนื้อนะครับ แล้วก็จะมีบางส่วนที่ ที่อยู่ข้างบนนะครับ พวกที่เกิดเก่า ก็จะอยู่ในเนื้อเลยนะครับ จะกัดกินในเนื้อพระ ส่วนที่ ส่วนที่อยู่ เกิดใหม่ก็จะ เป็นผง เป็น เป็นชั้นขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะคะ จะ แต่ว่าพวกนี้ขัดไม่ออกนะ เนี่ยผมขูดนะฮะ ไม่ออกนะ ขูด นะครับ มันกินไปในเนื้อพระหมดแล้วนะครับ องค์นี้นะครับ เป็น หลวงพ่อเงินที่มีความ สวยงามเรื่องเนื้อนะครับ เป็นศิลปะ ถ้าใครชอบพระสะอาดสะอาดก็ ก็คงจะ อย่างว่านะฮะ แต่ถ้าใครชอบศิลปะพระแบบ ดูแล้วมีธรรมชาติความเก่าก็องค์นี้นะครับ องค์นี้ท่านจะมีเนื้อหาที่สวยงามอยากจะเอามาให้ชมก็คือ นะครับ เนื้อท่าน ตรงปลายขาตรงนี้จะเป็นทองนะครับ เป็นทองที่แบบจะโดดเด่นออกมาเลยนะครับ คือถ้าส่องส่องเล่นไฟอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ถ้าถ้าส่องด้วยตาเปล่าเนี่ยจะบริเวณหัวเข่า บริเวณขาตรงเนี้ยจะเป็นเป็นทองนะครับ เป็นทองอยู่ตรงเนี้ย หน้าผากก็จะมีนิดนึงนะครับ ซึ่งมันจะมีองค์ที่ผมใช้อยู่นะครับ จะเป็นทองเลยนะฮะ ติดหน้าอก คือ ไม่ใช่ทองดอกบวบนะ ตีเป็นทองทองแท้ๆเลย มองมันมีไฟนะ มันมองไม่เห็น เนี่ยบริเวณหน้าอกนะเห็นไหมฮะ แล้วก็บริเวณคาง นะครับ เนี่ย จะเงา จะเป็นทองนะฮะ จะติดตรงเนี้ยครับ แล้วหน้าอกก็ จะมีอยู่นิดนึงนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็คือนะครับ คือธรรมชาติของพระหล่อที่เขา หล่อหลอมเอาพวกโลหะต่างๆนะครับ เอาโลหะต่างๆมาหลอม มันจึงทำให้เห็นหลากหลายนะครับ อย่างบางองค์ที่ผมเคยเอามาให้ชมก็จะมีเนื้อเงินนะครับ อ่า นี้เรามาดูเนื้อกันดีกว่าว่าองค์ เป็นยังไงนะครับ นี่ตาแดงเลยนะครับ นี่ก็สนิมแดงนะครับ สนิมแดง ดูนะครับ นี่คือธรรมชาติความความเก่าของพระนะครับ เนื้อท่านก็จะ ถูกกาลเวลานะครับ ทำให้มีความมันเงานะครับ ส่วนในซอกลึกก็จะ เต็มไปด้วยคราบ สนิมนะครับ กัดกินกันเป็นชั้นๆเลยนะครับ มีทั้งสนิมแดง สนิมเขียว ครับ ทั้งซอกมือนี่ก็เป็นสนิมแดงนะครับ ถ้าถ้าส่องไม่เล่นไฟส่องด้วยตาเปล่านะฮะ ก็จะเป็นทองนะครับ ตรงนี้มันมันแสงสะท้อนเงา นะครับ เป็นเงานะครับ แต่เนื้อจริงๆองค์นี้ก็สวยนะครับ แต่ผมจะมาให้ดูก็คือพวกเนี้ยฮะ ธรรมชาติความเก่านะครับ ตามประวัติตามประวัติที่เราทราบกันมาหลวงพ่อเงินท่าน ยุคสมัยท่านที่ท่านหลวงพ่อเงินท่านปลุกเสกนะฮะ ท่านไปปลุกเสกก็บรรจุส่วนหนึ่งก็จะเอาบรรจุใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานพระประธานบ้างนะครับ ใน ใต้ศาลาการประเรียนบ้างนะครับ ซึ่งเราก็รู้กันอยู่นะครับว่ามีพระหลวงพ่อเงินแตกกุขึ้นมาหลากหลายวัดมากนะครับ ส่วนจะเป็นวัดไหนก็ ก็ไปหาข้อมูลกันดูนะครับ นี่ฮะ ดูสนิมกินจน จนฝังเป็นเนื้อนะ มันมันขัดไม่ออกนะ มันกัดกินในเนื้อหมดเลยนะครับ นี่คือ เซียนข้างบนเขาก็ชอบเล่นเนื้อพระแบบนี้นะ แต่พอมาอยู่มือเราเขาก็ตีเก๊ <laughs> เป็น มันเป็นเรื่องที่คลาสสิกมากนะครับ <coughs> อยู่มือเขาก็แท้หลายล้าน อยู่มือเราก็เก๊ บอกเก๊ธรรมดาไม่พอบอกเก๊กระจอกด้วย <laughs> นะ มันก็ตลกดีนะครับ ก็ไม่ว่ากันเรานับถือหลวงพ่อนะครับ เป็น เป็นรูปหล่อตัวแทนของหลวงพ่อนะครับ ใครจะว่ายังไงอยู่ที่ความศรัทธา นะฮะ พิมพ์นิยมแบบเนี้ยผมมีอยู่ ห้าหก องค์นะครับ เอาใช้ขึ้นคอองค์หนึ่งที่ มีทองติดเยอะๆนะครับ แต่องค์นี้ก็มีส่วนผสมของทองค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ครับ ดูก้นนะฮะ ก้นก็มีรอยตัดช่อนะครับ ตัดช่อ แต่ผูกถูกปกคลุมด้วย สนิมโลหะนะครับ เป็นชั้น เป็นชั้นขึ้นมาเลยนะฮะ เราจะสังเกตดูดีๆชั้นลึกๆก็จะเป็นสนิมอีก อีกชั้นหนึ่งนะครับ พอด้านบนก็จะหนาขึ้นมานะครับ กัดกิน เนี่ยครับ มีความสวยงามอีก อีกอย่างหนึ่งนะครับ มีความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่ง หลวงพ่อเงินนี่ส่องไม่เบื่อนะครับ ส่องไม่เบื่อจริงๆ เพราะว่ามีอะไรให้เราดูเยอะไปหมดเลยนะฮะ นะฮะ ดู ในนี้ก็มีคราบขี้เบ้าอยู่นะ คราบขี้เบ้า มีพวกดิน ดินขี้เบ้านะ แล้วก็มีโลหะ มีสนิมกัดกินเป็นชั้นๆ สวยไปอีก อีกแบบหนึ่งนะ เหมือนท่านถูกปกคลุมด้วยอะไร นะครับ นี่ก็ ก็ถ้าเรามองเป็นธรรมะก็คนเรานะฮะ กว่าจะขัดเกลาจิตใจ กว่าจะขัดเกลากิเลสออกได้ ให้มีความสวยงามนะครับ พวกคราบต่างๆ สนิมต่างๆ แล้วถ้าเราเปรียบ ถ้าเปรียบเป็นธรรมะก็อาจจะเป็นพวกกิเลสต่างๆที่ปกคลุมเราอยู่นะครับ เราจะทำยังไงให้สลัดกิเลสพวกนั้นออกไปได้เนาะ อันนี้ผมคิดของผมเองนะ ไม่อย่า อย่ามาแซวว่าเป็นพระนะฮะ <laughs> ผมเป็นคนเล่นพระนะครับ ก็ศึกษาธรรมะไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ด้านหลังสวย เมื่อกี้ผมได้ส่องดูเนื้อด้านหลังให้หรือยัง นะฮะ นี่นะครับ คราบ คราบต่างๆ คราบชั้นสนิมเป็นชั้นๆเลยนะครับ ต้องผ่านกาลเวลามา เนิ่นนานมากนะครับ ถึงจะมีสนิมเป็นชั้นๆแบบนี้นะครับ แกะไม่ออก แงะไม่ออกนะครับ ติดแน่นกับเนื้อผ้าไปเลย พิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยม ก็ท้ายนี้นะครับ ไม่มีอะไรจะอวยพรก็ขอให้ท่านนะครับ มีความสุขกายสบายใจนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา นะฮะ ในทุกๆเรื่องทุกๆราวนะครับผม ก็ ขอสวัสดีครับ